สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในรายวิชาพละศึกษา ตอนนี้เราเรียนถึงสัปดาห์ที่ 4 กันแล้วนะครับ ในระหว่างวันที่ 14-18 มิถุนายน พ.ศ. 2564 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย พพาน 3.1 ปป5/1 จัดรูปแบบการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานและควบคุม เมื่อใช้ทักษะการเคลื่อนไหวตามแบบที่กำหนด เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับนักเรียน สไลด์ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรายังเรียนยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานอยู่นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 นะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ความคล่องตัวนะครับนักเรียน ความคล่องตัวเนี่ยเป็นการฝึกร่างกายให้เคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ไม่มีการติดขัด ซึ่งจะช่วยให้หลบหลีกสิ่งกีดขวางและป้องกันตนเองได้นะครับ การฝึกให้ร่างกายมีความคล่องแคล่ว หรือคล่องตัวนะครับ สามารถฝึกได้หลายวิธี เช่น 1. วิ่งกลับตัว 2. วิ่งซิกแซกอ้อมสิ่งกีดขวาง 3. วิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง 4. วิ่งรอดสิ่งกีดขวางนะครับ ไอ้ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานความคล่องตัวนะครับ นักเรียนอาจารย์ก็เคยสอนนักเรียนไปแล้ว แล้วก็นักเรียนก็เคยฝึกไปแล้วนะครับ ตอนที่ เปิดเทอมนะครับ เราดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ นักเรียน การห้อยโหนนะครับ การห้อยโหนเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ทำให้กล้ามเนื้อแขนและ ข้อเท้าแข็งแรง มีความคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งมีวิธีฝึกดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 ใช้มือทั้งสองข้างจับราวไม้หรือเชือกที่อยู่เหนือศีรษะ ข้อที่ 2 โหนตัวขึ้น ให้เท้าทั้งสองข้างลอยพ้นพื้นนะครับ ข้อที่ 3 ใช้มือทีละข้างจับราวหน้าสลับกัน ขณะเดียวกันก็ใช้กำลังแขนดึงให้ตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ อันนี้คือยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานการห้อยโหนนะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานข้อที่ 3 นะครับ ก็คือความอ่อนตัวครับ ความอ่อนตัวเนี่ยเป็นการบริหารร่างกายเพื่อให้เกิดความพร้อมก่อนการเล่นกีฬาประเภทอื่นๆนะครับ รวมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว การฝึกร่างกายให้มีความอ่อนตัวสามารถฝึกได้หลายวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 ยืนขาชิดก้มตัวใช้มือแตะเท้านะครับ ข้อที่ 2 ยืนเท้าแยกก้มตัวแตะปลายเท้านะครับ ข้อที่ 3 ยืนแยกเท้าแอนตัวไปข้างหน้า แล้วใช้มือขวาจับส้นเท้าซ้ายด้านหลัง ข้อที่ 4 ยืนตรงแล้วค่อยๆแอนตัวไปด้านหลังทำสะพานโค้ง ข้อที่ 5 นั่งแยกขาก้มตัวใช้มือขวาแตะเท้าซ้าย มือซ้ายแตะเท้าขวานะครับ ข้อที่ 6 นั่งเท้าชิดเหยียดตรงและก้มตัวใช้มือจับข้อเท้าให้ศีรษะแตะเข่า ข้อที่ 7 นอนหงายราบกับพื้นใช้มือและเท้าทั้งสองข้างดันลำตัวขึ้นทำสะพานโค้ง ข้อที่ 8 นะครับ นอนหงายราบกับพื้นแล้วยกปลายเท้าแตะพื้นเหนือศีรษะนะครับ นี่คือ 8 ข้อนะครับ วิธีฝึกนะครับ 8 ข้อความอ่อนตัวนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับนักเรียน สไลด์สุดท้ายครับนักเรียนเป็นแบบฝึกหัดเนาะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 การ ให้ร่างกายมีความคล่องตัวสามารถฝึกได้หลายวิธีเช่นอะไรบ้างนะครับเมื่อเขียนมาให้ครบนะ ข้อที่ 2 การห้อยโหนเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ทำให้กล้ามเนื้อแขนและ ข้อเท้าแข็งแรงมีความคล่องแคล่วว่องไวซึ่งมีวิธีฝึกอะไรบ้าง ก็เขียนวิธีฝึกมานะครับให้ครบนะส่วนข้อ 3 ความอ่อนตัวเป็นการบริหารร่างกายเพื่อให้เกิดความพร้อมก่อนการเล่นกีฬาประเภทอื่นๆรวมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวการฝึกร่างกายให้มีความอ่อนตัวสามารถฝึกได้หลายวิธีมีอะไรบ้างตอบมา 2 ข้อนะครับแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง 4 แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเนี่ยเป็นคะแนนเก็บ ฟ.1 นะครับหรือก่อนกลางภาคของเรานะครับอาจารย์ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำครบทั้ง 4 แบบฝึกหัดรวมทั้งแบบฝึกหัดนี้คือแบบฝึกหัดที่ 4 นะครับ สวัสดีครับนักเรียน